คลิปสั้นๆ แนะนำเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาอธิบายเรื่องเหรียญ1บาทครุฑแบบที่ผมรับซื้อนะครับ เหรียญ1บาทครุฑปีพ.ศ. 2517 นะครับ ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ รับซื้อทุกรูปแบบนะครับ1บาทครุฑนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหรือว่าจะเป็นแบบ ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ มีตัวอย่างให้ดูทั้ง2แบบเลยนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคารับซื้อก่อนนะครับ เหรียญ1บาทครุฑแบบปกติสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ผมรับซื้อ เหรียญละไม่เกิน20 บาทนะครับ ตอนนี้เป็นราคาที่รับซื้อได้นะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายก็ไม่น่าจะเกิน30 บาท ถ้าเป็นเหรียญ1บาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานแบบปกตินะครับ ก็ เน้นรับซื้อจำนวนมากนะครับ มีเหรียญ2เหรียญก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ ถ้าเกิดว่ามีสัก10เหรียญ20เหรียญขึ้นไปเนี่ยส่งมาขายน่าจะคุ้มมากกว่านะครับ1บาทครุฑแบบปกตินะครับ ซื้อเหรียญละไม่เกิน20 บาทนะครับ แบบปกติเป็นยังไงนะครับ แบบปกติก็คือเป็นเหรียญ1บาทครุฑที่มีด้านก้อยแบบนี้นะครับ ด้านก้อยหันขึ้น แล้วก็ด้านหัวหันลงแบบนี้นะครับ อันนี้คือ1บาทครุฑแบบปกตินะครับ ราคาไม่เกิน20 บาท สภาพผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีแบบนี้รับซื้อหลักพันนะครับ ถ้าเป็น1บาทครุฑที่มีด้านก้อย กับด้านหัวหันไปทางเดียวกันแบบนี้ รับซื้อขั้นต่ำเหรียญละ 1,000 บาทนะครับมี2รูปแบบนะครับ1บาทครุฑนะครับ นี่นะครับก็พยายามอธิบายให้แบบเข้าใจเคลียร์ไปเลยนะครับ แจ้งราคาชัดเจนนะครับ แบบปกติทั่วไปนะครับไม่เกิน20 บาท เน้นรับซื้อจำนวนมากนะครับ แล้วก็แบบหายาก ผิดพลาดจากการผลิตแบบนี้ ด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกัน รับซื้อนะครับ ขั้นต่ำเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ